สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ เราได้ต้นไม้มานะครับไม่ว่าจะซื้อมาจากทางเน็ตหรือว่าจะซื้อมาจากไหนก็ตามนะครับหรือว่าจะไปเดินช้อปปิ้งมาก็ช่างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ตกแต่งให้มันดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ อย่างต้นนี้นะเพื่อนๆนะผมได้ซื้อมานะครับผมก็ยัง อดอกสวยงามดีนะครับแต่ว่า รากยังไม่สวยนะครับรากยังไม่สวยผมก็จะมาตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็จะตรวจสภาพดูว่ามีเชื้อราติดมาไหมนะครับจากที่ร้านที่เราซื้อมานะครับมีความเน่ามีความเสียหายอะไรไหมนะครับเพราะว่าอันดับอันดับต้นๆก็อันดับแรกผมก็ได้ดูแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ต้องมาตรวจสภาพอีกนะครับ นะครับเพราะว่าปล่อยไว้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเชื้อราเน่าเนี่ยเน่าจริงๆนะครับเดี๋ยวรามาติดถึงสวนเราด้วยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตกแต่งต้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับก็มีมีดนะครับปูนแดงแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับผมแอลกอฮอล์นี่เราจะใช้ล้างมีดนะครับทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะตัด ตัดแต่งนะครับตัดแต่งต้นชวนชมนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็อันดับแรกเราก็จะล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะครับแกว่งแกว่งแกว่งหน่อยให้มันแห้งนะครับผมแอลกอฮอล์นะครับ แห้งๆนะครับ ปูนแดงนี่เราจะใช้ทาตอนที่เราตัดแผลแล้วนะครับ อ่าแห้งแล้วนะครับ มาดูต้นนี้กันนะครับ ก็ ดูจากรากนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูจากรากเขานะครับ รากเขานี่ เขาอ่าที่มันเป็นอย่างนี้นะนะครับเพราะว่าเขาได้ทำการยกขึ้นมานะครับเพื่อนๆยกขึ้นมาแล้วก็ ยกขึ้นมาจากที่เขาเพาะเมล็ดไว้นะครับยกขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วรากรากฝอยนะครับเขาก็ไม่ได้ทำการที่จะตัดออกนะครับเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นมาถึงมือเรานะครับ <laughs> เราก็ต้องคันไม้คันมือบ้างนะครับ <laughs> ตัดเลยครับนะฮะตัดเลย ไม่ต้องเอาไว้นะครับนี่นะครับ ตัดไว้ตัดออกเลยไม่ใช่ตัดไว้นะครับ เนี่ยรากพวกนี้เลาะออกเลยนะครับ นี่ นี่ เลาะออกเลยนะครับระยงระยางแบบนี้นะครับ นี่ อ่าถ้าดึงไม่ออก โอ้ดึงออกไหมเนี่ย ดึงไม่ออกตัดเลยครับนี่ เพราะว่า ถ้าดึงขึ้นมาเดี๋ยวรากมันจะพันอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าตอนนี้เราก็แค่ตัดตัดรากแต่งรากได้แค่นี้นะครับได้แค่นิดหน่อยนะครับผมนะครับแล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตอนะครับ ตอกิ่งเดิมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยสวยๆเนี่ยมันอยู่ที่ยอดบนนะครับที่เขานั่งแท่นมานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะฮะเนี่ยที่เขานั่งแท่นมาเนี่ยไอ้ที่เนี่ยตรงนี้นะครับ มันสวยๆนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ยอดข้างล่างเพราะฉะนั้นยอดข้างล่างนี้เราจะตัดทิ้งให้หมดนะครับเนี่ยเราจะเลาะออกนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะดูดอาหารมันจะไม่ไปเลี้ยงยอดข้างบนนะครับเพื่อนเพื่อนๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ใบนะครับใบไหนที่มันด่างๆดำๆอย่างนี้มันอาจจะมีถ้าเราดูจากข้างบนนะครับบางครั้งเราตรวจตราดูไม่ดีนะครับ ใบที่มาจากสวนนะครับไม่ว่าจะมาเราจะซื้อมาจากไหนก็ช่างนะครับนะครับใบที่มันมีเชื้อราแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะฮะมีเชื้อรานะครับ อ่าแบบนี้นะครับดำๆแบบนี้นะครับเราก็ต้องเด็ดออกนะครับผม นี่นะครับ เด็ดออกนะครับ ก็คือ ถ้าจะให้ดีเอาผมถอนออกมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ผมถอนมาแล้วครับเนี่ยรากเอาเอาออกมาแล้วครับ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเน่านะฮะ ออกมาแล้วอันนี้ปล่อยมันถ้ามันแน่นหน่อยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆก็หานะครับหาเอ่อ หา เขาเรียกว่าอะไรนะยาฆ่าเชื้อรานะครับเพื่อนๆนะครับมารด รดโคนอีกทีหนึ่งก็ดีนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่เขาเลี้ยง อ่าที่เขาเลี้ยงอยู่ตามข้างทางนะครับเขาอาจจะไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าพอมาถึงมือเรานะครับเราก็ต้องดูแลให้เขาอ่า ปราศจากนะครับโรคเชื้อเน่านะครับผมช่วงหน้าฝนด้วยนะครับผม ก็แบบนี้นะครับเนี่ย โอเคนะครับโอ้ยรากยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ครับดอกสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับดอกสวยมากนะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็เคล็ดลับเล็กๆดีๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากนะครับก็มีแค่นี้นะครับถ้าพูดมากไปเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญนะครับขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับผม